และเมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมาแกนนำกลุ่มที่เรียกว่าคณะราษฎรก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะที่เดินทางไปก็เพื่อกดดันให้ตำรวจปล่อยตัวแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปและไปปักหลักกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาค่ะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณด้านนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงนี้ติดตามกับคุณชาติชายถุงเงินรายงานสดค่ะคุณชาติชายคะ
กับคุณณัฐฐาครับที่บริเวณเส้นทางด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่สามารถเปิดให้ใช้เส้นทางได้ตามปกติแล้วหลังจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่จัดกิจกรรมชุมนุมด้านหน้าบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้มีการดำเนินการตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนได้ยุติการชุมนุมช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีเพื่อที่จะต่อรองให้กับตำรวจมีการปล่อยตัวกลุ่มแกนนำที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ ทันทีที่แกนนำคณะราษฎรนำโดยนายพาริชชิวารักษ์หรือแพนกวินประกาศให้กลุ่มมวลชนมารวมตัวกันที่บริเวณหอศิลป์ต่างทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมชุมนุมก่อนจะมาปักหลักที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินการปล่อยตัวนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินและแกนนำคนอื่นๆที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนอกจากนี้ยังสับเปลี่ยนให้แกนนำขึ้นเวทีปราศัยเรื่องการเมืองการทำงานของตำรวจและการปฏิรูปสถาบัน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมคั่นระหว่างประตูและแผงเหล็กเพื่อป้องกันความปลอดภัยขณะที่ป้ายข้อความของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกสาดสีเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์โดยแกนนำพยายามเจรจาต่อรองกับตำรวจเพื่อขอให้ปล่อยตัวกลุ่มแกนนำที่ถูกควบคุม แต่ไม่เป็นผลจึงทำให้มีช่วงจังหวะของผู้ชุมนุมพยายามดันประตูเพื่อเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลุ่มผู้ชุมนุมใช้เวลาจัดกิจกรรมปราศัยด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนที่นายพาริศหรือเพนกวินจะประกาศยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะขอให้ส่งตัวแทนเข้าไปเจรจาแต่แกนนำไม่รับข้อเสนอ โดยได้ประกาศนัดมวลชนให้ไปร่วมกิจกรรมครั้งสำคัญในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หลังจากการจัดกิจกรรมของกลุ่มคณะราษฎรและเครือข่ายด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางกลุ่มแกนนำได้เดินทางกลับบ้านทันทีจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ทยอยเดินทางกลับเช่นกันโดยมีตำรวจคอยอำนวยความรักษาความปลอดภัยด้านการจราจรและเปิดเส้นทางการจราจรบริเวณด้านฝั่งหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามปกติครับ กับคุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้าสำรวจบริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้สาดสีนะครับเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานกับผู้ที่ดำเนินการทรัพย์สินของส่วนราชการนะครับเพื่อที่จะเตรียมดำเนินคดีต่อไป นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยวันพรุ่งนี้นะครับทางแกนนำได้มีการนัดกลุ่มผู้ชุมนุมและจัดกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลา สิบสอง สิบสี่นาฬิกาครับคุณณัฐฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณชาติชายคะ คุณชาติชายรายงานบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเหตุการณ์